เบือนปลาเบือน ไปแล้วครับหลายตัวเลยแบบ อุ้ย ครับครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปุ๊บไปแล้ว บรรยากาศอยู่ไฮ่นานะครับตรงหน้าทางไปหน้าน้ำ ปลาคอบืนครับ ฝนตกแห้งเมื่อเช้าเนี่ยเนาะครับ โอ้บืนมาจากทางไหนครับเนี่ย เปลี่ยนทงหน้าเป็นห่วยสงครามครับทางคน เขาเจ้ากำลังยกสะดุ้งอยู่นะครับ ฝนตกครับมีแต่แนวเอาครับ ช่วงนี้ น้ำมันไหลนะครับเนาะ น้ำมันไหลปลาบืนอึ่งก็ออกครับมีแต่แนวออกสงสัยปลาคอเมื่อกี้นี่มันอาจสิ บืนมาจากสาผลนะครับ เพราะว่าฝนตกแห้งเนาะครับ ผมขี่รถมาบังเอิญพ่อพอดีครับ หาจับปูจับอึ่งไปเนาะยามมื้อเว้น บรรยากาศฝนน่าสิตกอีกเยอะครับมื้อนี้ ทางเข้าหมู่บ้านท่าช่วงครับ บรรยากาศห้วยสงครามตอนนี้นะครับ น้ำขึ้นหลายครับฝนตก สะดุ้งลัง ลังอันเพิ่นก็เอาขึ้นไว้ครับเพราะว่าน้ำมันแห้งมันลงบ่ได้เนาะเดี๋ยว น้ำสิพัด ขาหักครับ นี่ก็เป็นปลาที่เราได้มานะครับ <laughs> แบบโดยบังเอิญเนาะ ทางนี้ก็เป็นเขตอนุรักษ์ป่านะครับอนุรักษ์พันธุ์ป่าเพราะว่า เขตของห้ามเนาะครับบ่สามารถ เอาสะดุ้งลงได้บ่สามารถจับปลาได้นะครับ อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านบ้านท่าช่วงครับ นี่นะครับ แม่น้ำห้วยสงครามฝนตก คันตกอีกนี่บ่แน่น้ำออกจะอาจจะล้น อ่าห้วยได้ครับ ออกไปทุ่งนาได้ครับ ทางบนก็เป็นเขตสกลนะครับ เขตสว่างเป็นจังหวัดเชื่อมต่อกันเนาะครับ อันนี้เป็นกุดแดงนะครับ ต่อจากห้วยสงครามเหมือนกันครับ น้ำตอนนี้มันบ่ทันได้ออกจากห้วยสงครามนะครับ คันฝนตก ฝนตกอีกจักคืนจักมื้อก็บ่แน่ <laughs> ถ้าฝนตกแรงก็น้ำท่วมออกจากห้วยสงครามมันก็สิมาทางนี้นะครับ ทางกุดแดงเชื่อมต่อกัน ออกไปทางนาชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงอึ่งฮ้องอยู่ครับ <laughs> ว่าสิไปไต่ยามมื้อคืนอีกอยู่ครับ หากินไปเรื่อยๆนะครับ ตามฤดูฝนตก ช่วงนี้ อันนี้เขาเอิ้นปลาอิหยังครับ
ปลาซิวหางแดง
ปลาซิวหางแดง ไปหมกบ่แม่
หมกตัว
หมก
เห็นบ่คุณ
ใส่เหยื่อหยังครับเนี่ย
บ่ได้ใส่หยังเอาลงไปตั้งซื่อๆนี่
อ๋อ
ว่าน้ำมันไหล
น้ำมันไหลมันเลยเข้ามามั่วนะครับ แม่นบ่ ติดปลาซิวหางแดง เบิ่งครับ ช่วงนี้บ่ทันได้ถืกปานใด น้ำบ่ทันได้ไหลนะครับ ทันได้ออกจากห้วยสงคราม <laughs> บืนปลาบืน ไปแล้วครับ หลายตัวเลยแบบ อุ้ย ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมเก็บเอาได้ครับ กี่สามตัวครับ ครับอีกตัวหนึ่งกำลังสิบืนขึ้นปุ๊บไปแล้ว อืมเขาลงลงหน้าเขาแล้วครับบ่ได้ละโอ้ปลาเค็งกับนี่ครับฝนตกเมื่อเช้านี้ครับ น้ำปลาไหลเลยครับมัน เอ๊ะ สองตัวแล้วครับ บรรยากาศอยู่ไร่นาเนาะครับ ทุ่งนาทางไปนา น้ำท่วม ปลานาก็ออกหา วางไข่เนาะครับ บืนนำน้ำ ฝนตกมามันก็มีน้ำครับไหลออกจากไร่นาแหน่ ปลากระบืนเข้าสาแหน่ออกสาแหน่นะครับ ไปทั่วทีป <laughs> อันนี้ก็นำหาจับปลาอย่างเดียวครับ ปล่อยแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาค่อนาครับมันบืน อืมอืม ปล่อยแล้วครับตัวหนึ่ง อืมกำลังบืนครับ ใครอยู่น้ำหน่อยครับ มาฮอดบ้านแล้วครับ เบิ่งปลารวมของเราครับพี่น้องมื้อนี้ ตั้งใจสิไปเลาะเบิ่งไอ้น้ำเนาะครับ ฝนตกแรงไปเบิ่ง น้ำห้วยสงครามเนาะครับ ว่ามัน ขึ้นหลายส่ำใดแล้วนะ บังเอิญบังเอิญครับไปเห็นปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง มันบืนมาจากทุ่งนาอยู่ เขาเจ้าพู้นล่ะครับ มาแต่สา จักมาแต่ไสครับฝนตกแรงหลายมื้อแล้ว ผมก็เลยได้ไปหาปลา ได้ไปหาตัวน้อยน้อย <laughs> มาเติมกันครับ เพราะว่าได้ แกงใส่หน่อไม้ส้มครับ พอดีล่ะแม่เพิ่นกำลังอยากเฮ็ดไว้ท่าแม่เนาะครับเนาะ แม่ไปขายของมาก็สิได้ กินปลา พอดีครับ หน่อไม้ส้มก็เป็นพอดีครับได้สิบมื้อพอดีหน่อไม้ส้มผมก็ไปหามาเนาะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ บัดนี้ มีผู้เฝ้าบ้านครับ <laughs> หมาน้อยตัวหนึ่งครับ อืม ได้อึ่งแดงมาประมาณสี่ตัวครับ อู้ไข่ไข่คานี่เลยครับ แต่ผมสิปล่อยปล่อยอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ตัวน้อยบ่อยากกินมันครับ บ่ได้ตั้งใจไปหาอึ่งนะครับ เพราะว่าเห็นก็เลยจับมานำ ไป ปีหน้าเจอกัน <laughs> หลังบ้านบ่ทันได้ตัดหญ้านะครับ ฝนตกเรื่อยๆครับเลยบ่ทันได้ตัด <laughs> อาจสิรกแหน่จักหน่อยนะครับ ปลูกผักขาไว้ บักหุ่งหน่อไม้มีเบิดครับ ส่วนปลาเข็งนี่ก็สิเอาไว้ถ้าใส่เบ็ดเด้อครับ ใส่เบ็ดปลาใหญ่เนาะ กินไข่อึ่งอยู่นี่แหละครับ <laughs> เอ้า ใครเนี่ย ไอ้หมีพูห์ เดินตามตูดมาทำไมหึ <laughs> หน่อไม้ส้มนี่ก็ไปหามาเด้อครับ ไปหามาอยู่หลัง อยู่หลังนาผมนั่นล่ะครับ ช่วงนี้ฝนตก เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ <laughs> บ่ทันได้ไปส่องเบิ่งอยู่ครับ อันนี้ก็ได้ประมาณสิบมื้อแล้วครับ กินได้แล้ว ชิมเบิ่งแล้วครับ พอดี บ่ บ่ส้มบ่เค็มปานใด แต่ว่าส้มพอดีครับ ฝนกำลังตกบ่อยนะครับ พายุเข้าอีกแล้วครับ <laughs> หน่อไม้ส้มขวดหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ส้มขวดหนึ่งนะครับ คั้นน้ำออกแล้ว บ่ได้ล้างนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ ขายเป็น ประมาณเก้ามื้อสิบมื้อก็กินได้แล้วครับ หน่อไม้ขวด ขวดหนึ่งนะครับนี่ ขวดพลาสติก ขวดน้ำ ขวดละห้าบาทเนาะครับ อืมหอมห่วยเลยครับ สุกแล้ว ใส่ผักอีตู่กับหอมจักหน่อยเด้อครับ เป็นการเสร็จสิ้นเลยครับ แกงหน่อไม้ส้มเนาะ ได้ปลามาก็มาเฮ็ดกินจั่งซี้แหละครับ แกงหน่อไม้ส้มของเราก็เสร็จแล้วนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ ของทุกอย่างเราไปหามานะครับ ไปหามานำธรรมชาติตามบ้านตามนาเรานะครับ อยู่กินพื้นดินอีสานนะครับอย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวอีสานบ้านท่าช่วงนะครับเด้อหากินตามฤดู มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอลากันไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ปีปู หือ เอ้า หลับจ้อย <laughs> หลับคาเปลเลยบาดนี้ อ้าว ลงบ่ได้เลยบาดนี้ บ่อยากลงเลย มาพ่อจะนอนเปล พ่อจะนอนเปลแล้ว ลงมา แหะ บ่ลงอีก